มันหลบได้อยู่ดอก มากราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่ ที่นี่จะสร้างศาลาใหญ่นี่ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะหลวงพ่อใหญ่ครับ
ที่นี่เขาเรียกคำบอน ยอดน้ำคำคำบอนเป็นพุทธสถานดั้งเดิม แต่ ชาวบ้านเขาก็อยู่กันแบบ <coughs> ธรรมดาเขาสร้างอะไรขึ้นก็ไม่ได้ตัดต้นไม้ก็ไม่ได้จะมาสร้างอะไรก็ไม่ได้ พอดีหลวงพ่อใหญ่ก็เลยมาเจอมาปักกลดที่นี่แหละ ก็เลยว่ามันเป็นยังไงมันถึงสร้างไม่ได้ล่ะคุณโยมบอกไม่รู้ พอหลวงปู่ใหญ่มาอยู่แล้วก็ เขาก็ บอกว่ามานิมิตในฝันนั่นแหละนะไม่ได้ถึงกับว่านั่งเห็นหรือว่าคุยอะไรหรอกเป็นนิมิตสังหรณ์ในฝันนั่นแหละบอกว่าจะมาช่วย ถ้าท่านมาสร้างแล้วจะมาช่วย ทำทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ
หลวงปู่ใหญ่ก็เลยถามว่า ท่านเป็นใครล่ะ ท่านก็ไม่บอกหรอกท่านก็เดินไป
ครับ
พอวันหลังมาก็เลยนั่งสมาธิก็เลยเห็นปู่พญานาคตัวสีเขียวแบบนี้แหละ
ครับ
ยาวประมาณ1 กิโลนะตัวของท่านองค์ของท่านใหญ่
ครับ ครับ อ๋อนิมิตเนาะครับหลวงพ่อใหญ่เนาะ
นิมิตก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะที่นี่คงจะเป็นถิ่นของปู่พญานาค
ครับ ครับ
ก็เลย ตั้งชื่อ วัดนี้ท่านก็เลยมาแม่ชีเรานะสัมผัสได้
ครับ
แม่ชีเราก็เลยบอกว่าปู่นะให้ตั้งวัดนี้จะต้องมีชื่อปู่ด้วยจะต้องมีชื่อปู่คือมีคำว่าพญานาคด้วย
ครับ
ก็เลยเอาเป็นว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมยางคำปู่พญานาค
ศูนย์ปฏิบัติธรรมยางคำปู่พญานาค
นั่น แหละ
ครับตอนนี้หลวงพ่อก็ได้มีดำริว่าจะสร้างศาลา
ใช่
สำหรับสืบศาสนา
ใช่
หรือว่าให้พระสงฆ์เจ้าที่มาลงสังกรรมในอนาคตจะลงพระ
จันรง พุทธศาสนา
จะลงพระศาสนา
ให้เป็นแก่นสารจริงๆให้เป็นวัตถุที่สร้างได้อย่างน้อยอายุเรา ศาลาของเราเนี่ยจะต้องได้1,000 ปีขึ้นไปนะสำหรับโครงสร้างเพราะว่าเป็นโครงสร้างที่ได้มาตรฐาน
ครับ
ตาม ช่างชาวบ้านเขาสร้างนะมันไม่ได้ตามมาตรฐานของปูนแม้แต่ปูนแม้แต่สเต็งของปูนมันก็ไม่เต็ม นะเป็นสเต็งไม่เต็มแล้วก็สูตรปูนเนี่ยก็ไม่ได้ แล้วก็เหล็กเนี่ยเขาก็ไม่ได้เพราะว่าญาติโยมก็ต้องเข้าใจว่าผู้รับเหมาเนี่ยเขาต้องการอะไรเขาต้องการกำไร
ครับ
ถ้าทำดีเกินไปกำไรเขาก็น้อยแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ต้องการกำไรเราต้องการความมั่นคง ในพระพุทธศาสนานี้เท่านั้นเองไม่ได้หวังกำไรอะไรเลยนะเราจะสร้างเป็น
ครับ
ถาวรวัตถุจริงๆ ชั่วลูกชั่วหลานให้เขาได้มากราบมาไหว้เพราะว่าต่อไปเนี่ยคนเราจะไม่มีเวลาเข้าวัดเท่าไหร่เข้ามาก็แค่มาถ่ายรูป
ครับ
มาดูมากราบมาไหว้แล้วก็จะกลับไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยจะสร้างวัตถุถาวรเนี่ยให้เขาดู ให้เขาได้เห็นว่านี่แหละร่องรอยของพระพุทธศาสนาตั้งแต่ หลังพันปีขึ้นไป หรือว่าตั้งแต่อายุ500ปี600ปี700ปี800ปีเขายังศึกษาได้มันยังมีมูลเหตุ แต่ถ้าเราสร้างไม่ถาวรเนี่ยชั่วอายุคนแค่200ปีเนี่ยมันก็ไปแล้วพอมันไปแล้วเนี่ยลูกหลานเขาจะไม่เห็นเลยว่าคนก่อนเนี่ยเขาอยู่ยังไงเขาสร้างยังไงมันจะไม่มีร่องรอยให้เห็น หลวงพ่อใหญ่ก็เลยคิดว่าจะต้องสร้างร่องรอยให้เขาเห็นว่าวัตถุถาวรเหล่านี้ เป็นครั้งพุทธกาลที่มีความเจริญรุ่งเรืองจริงๆเขาสร้างได้จริงๆแล้วคนรุ่นหลังเขาจะคิดได้ว่าขนาดคนรุ่นก่อนเขายังสร้างได้ขนาดนี้แล้วเราคนรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องสร้างให้ดีกว่านี้ มีความคิดแบบนี้นะหลวงพ่อใหญ่จึงอยากจะสร้าง
ครับ ครับ
ให้มันเป็นวัตถุถาวร
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ย เขียนแบบเองแล้วก็สร้างพิมพ์เอง แล้วก็
อืม
<coughs> เหล็กเนี่ยเราก็กำหนดเองนะ
ครับ
เอาให้ถาวรที่สุด
ครับ
แล้วสูตรก็สูตรปูนก็เป็นสูตรเต็ม นะมีสูตรที่ใช้ก็ เท footing ก็จะเอาสูตร280เทโครงสร้างก็จะเอาสูตร240เป็นสูตรเต็มนะ
ครับ
ไม่มีผ่านนายหน้าแล้วก็ไม่มีนายหน้าไปสั่งปูนนะพระอาจารย์จะไปสั่งปูนเองแล้วก็เช็ค
ครับ ครับ ครับ
strength เองนะ
ครับให้มาตรฐาน
ในมาตรฐาน
ครับก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตรงนี้แหละ
แพนกล้องไปให้หน่อยครับเนี่ยกำลังตีผัง
กำลังมีผังเป็นไม้ไผ่ล้อมอยู่นั่นแหละ
นะครับ ครับ เอาแพนกล้องกลับมา
เพราะว่าหลวงพ่อใหญ่ไม่มีปัจจัย
ครับหลวงพ่อครับสำหรับเรื่องที่ว่าเนี่ยสำหรับหลวงพ่อใหญ่เราก็อยู่ในป่านะครับเนาะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้สวนอะไรนะ ชื่อ
อันนี้
ที่เราจะตั้ง
<coughs> เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ยางคำปู่พญานาค
ยางคำปู่พญานาค
ใช่
ครับสำหรับผู้ที่จะมาเป็นเจ้าภาพเนาะก็ผมดูแล้วศาลาใหญ่พอสมควร หากใครเป็นเจ้าภาพ 10,000 ขึ้น ก็จะมีสมเด็จวัดระฆังที่เก็บสะสมไว้นานๆ
ใช่ เป็นพระของขวัญให้
เป็นพระของขวัญให้ นะสำหรับ
ราคาไม่ต้องพูดถึงเลย
ราคาไม่ต้องพูดถึง
เป็นพระของขวัญให้เฉยๆ
ไม่เป็นพระของขวัญให้สำหรับผู้ที่จะเป็นเจ้าภาพ ในเรื่องอิฐหินปูนทรายหรือการก่อสร้างศิษยานุศิษย์หลวงพ่อใหญ่ ที่เราทราบข่าวสารนะ ก็เป็นสมเด็จที่สะสมมาทั้งชีวิตก็ว่าได้นะไม่ต้องไปว่าอะไรหรอกใครที่มีบุญญาบารมีตั้งแต่10,000 ขึ้น ก็จะรับสมเด็จวัดระฆังจากหลวงพ่อใหญ่หนึ่งองค์ มีจำกัด
เป็นพระของขวัญให้
พระของขวัญไม่ใช่มีมาก
จะมาขอซื้อหรือมาขอพระเช่าบูชาก็ไม่ให้นะแต่ว่ามาเป็นเจ้าภาพ
ก็ไม่ขายไม่ ให้ มาเป็นเจ้าภาพ
เพราะว่าจะได้บุญทั้งสองอย่าง
ใช่
ในบุญ ที่มาช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนาแล้วก็บุญหนึ่งก็บุญ
ครับ
จะส่งท่าน ไปในสัมปรายภพหน้าได้
ครับ
เราต้องการแบบนี้ถ้าคุณมาเช่าบูชาเฉยๆบุญอะไรจะเกิดกับท่านเหรอ
ไม่เกิด
มันไม่ได้เกิดเลยเพราะฉะนั้น
คือไม่ประเมินค่า
เนี่ยอยากจะให้ได้บุญทั้งสองบุญคือหนึ่งก็ได้บุญวัตถุทานสองก็ได้บุญไป
ครับ
ใช้ในสัมปรายภพหน้าได้นะ
ครับ
ท่านจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนี่คือวัตถุประสงค์ที่ไม่ให้มาเช่าบูชาเฉยๆไม่ได้
ครับ ครับหลวงพ่อใหญ่ครับสมมติว่ามีคนหนึ่งทาน10,000ก็ได้หนึ่งองค์ใช่ไหมครับ
ใช่
มาร่วมสร้างบุญสร้างศาลาด้วย
ใช่
สมมติว่ามีมาทำบุญ50,000ก็ได้หนึ่งองค์ใช่ไหมหลวงพ่อ
ก็เป็นแบบนั้นแหละ
เป็นแบบนั้นเพราะว่าไม่ว่าซื้อขายหรืออะไร
เพราะว่ามันไม่มีราคาซื้อขายให้
นะ ไม่มีราคาซื้อขาย
เราจะให้คนต่อคนคนต่อคนเท่านั้นเองท่านจะเท่าไหร่ก็ช่างตั้งแต่10,000
คนต่อคน ครับ ครับ
บาทขึ้นไปหรือจะเป็นแสนหนึ่งก็ได้องค์หนึ่งนั่นแหละ
ครับ ได้องค์หนึ่ง
ล้านหนึ่งก็ได้องค์หนึ่งนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าเราอยากจะให้
สำหรับสมเด็จวัดระฆังชุดนี้ตอนนี้ หลวงพ่อครับตอนนี้มี28องค์นะครับ
อ๋อสาธุสาธุ
มีแค่28พระองค์ สำคัญอยู่
ก็พอดีเรามี24เสา
ตอนนี้มี 28พระองค์
24 เสา เสาหนึ่งก็ประมาณ
สำหรับ
เสาละแสนนะ
เสาละแสน
เสาละ100,000
เสาต้นหนึ่ง100,000
เสาขนาด ความ
นี่ครับหลวงพ่อใหญ่
สาธุสาธุ
นี่ครับ
อ๋อพระสวยนะสาธุสาธุสาธุ
นี่นะ สำหรับ นะครับ ใครที่จะมาร่วมสร้างศาลา นะครับที่กับหลวงพ่อใหญ่เรา นะครับ ร่วมบุญตั้งแต่10,000ขึ้นนะก็ได้หนึ่งองค์100,000เสาต้นละแสนใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่
ก็ได้หนึ่งองค์จึงบอกบุญบอกกุศลผ่าน นะครับทางโซเชียลเรา หลวงพ่อใหญ่เราเป็นพระที่อยู่ในป่า นะครับ อยู่ข่าวผู้เม่งก็ว่าได้ รีบๆครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังพร้อมขึ้นคอกรอบทองล้อมเพชร มาเด้อสายบุญสายกุศลมี28พระองค์ ครับ